โอเค ก็ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับสรรเสริญจะสรรเสริญนะครับ ก็อยากจะมาทำรีวิวสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับ Unboxing นะครับ เจ้าคีย์บอร์ดนะครับ สำหรับ gaming สำหรับสายเกมที่จำเป็นต้องใช้คีย์บอร์ดนะครับ หรือว่าจะเอามาใช้พิมพ์งานหรือว่าทำอย่างอื่นก็ได้ ถ้าเกิดว่ามีเสียงดังรบกวนการรีวิวนิดนึงนะครับ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยพอดีข้างบ้านอ่ะเขากำลังสร้างบ้าน อยู่นะครับ ก็เลยตอนนี้เสียงดังตลอดเวลานะครับ ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ไม่มีผลกับ การใช้งานของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ยังไงก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยคีย์บอร์ดที่ผมสั่งมาเนี่ยสั่งมาจากออนไลน์นะครับ จากเว็บ Lazada นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาเนี่ยรวมส่งแล้วนะ เอาถ้าเกิดไม่รวมส่งเนี่ยไม่ถึงร้อยบาท ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถ้าถามว่าหนึ่งร้อยบาทซื้ออะไรได้บ้าง ซื้อเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นี่โคตรคุ้มอ่ะจริงๆนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมซื้อเนี่ย ซื้อตอนที่เขามี flash sale นะครับ ก็เลยซื้อมาได้ถูกกว่า นิดนึงนะครับ รวมค่าส่งแล้วก็คือเหมือนกับว่าหนึ่งร้อยบาท แล้วก็มีเศษอีกนิดหน่อยอ่ะ นะครับ ประจบกับที่บ้านเนี่ย ตอนนี้ขาดเจ้าคีย์บอร์ดเอาไว้สำหรับใช้พิมพ์งานหรือว่าใส่กับคอมนะครับ พอดีก็เลยซื้อมาพอดีเลยนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ย ตัวแบรนด์ของมันเนี่ยชื่อว่า Otoko นะครับ ตัว โมเดลชื่อโมเดลของมันคือ t แปดแปดแปด นะครับ เป็นคีย์บอร์ดกันน้ำนะครับ ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมาก อันนี้ผมซื้อมาใน สีของมันเป็นสีดำนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา unboxing กันเลยนะ จะ มีดอลังการมาก ไฮโซมาก ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าซื้อเยอะอะ จริงๆมันก็ลด มันก็ใช้คงใช้คูปองคูปองอะไรก็ได้อีกนะครับ แต่ว่าคือของผม พอดีใช้แค่นี้ก็เลยเหมือนกับว่าไม่ได้นิด ที่จะต้องซื้ออย่างอื่นเข้ามานะครับ ก็ถือว่าห่อ มาได้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควร มี บับเบิ้ลนะครับ กันกระแทกมาด้วย อ่า อ่า อันนี้ โอเค อันนี้เป็นหน้าตาเป็นคีย์บอร์ดภาษาไทยนะครับ อันนี้ เพราะว่าปกติถ้าเกิดว่าเราซื้อคีย์บอร์ดที่แบบเป็นแบรนด์นิดหนึ่งเนี่ย คือเราจะต้องเอาสติกเกอร์ มาติดเจ้าตัวภาษาไทยเองนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันไม่ต้องเลย เพราะว่ามันเป็นคีย์บอร์ด ของไทยเราเองนี่แหละนะ Otoko นะครับ รับประกันหนึ่งปีเต็ม เดี๋ยวแกะเอามาให้ดูกันเลย นี่นะครับ ที่ผมบอกเนี่ยเห็นไหม Otoko t แปดแปดแปด นะครับ เป็นคีย์บอร์ดสีดำอันนี้ แล้วก็เขาบอกว่าเป็นคีย์บอร์ดกันน้ำด้วย เรามาดูที่สเปคนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เขาก็นี่ก็เป็นไซส์นะครับ ขนาดเท่าไหร่บ้าง มีภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ สายเนี่ยยาว หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ มีจำนวนปุ่มทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ด ปุ่ม ชีวิตการใช้งานคืออะไรไม่รู้ ก็คือเขาบอกว่ากดได้เนี่ย ห้าสิบ ล้านครั้งนะครับ กว่าที่มันจะเกิดปัญหา แต่อันนี้ก็ไม่รู้จริงว่าความยืดหยุ่นนะครับ ก็ ห้าสิบแปด บวกลบ แปด ปุ่มควบคุมมัลติมีเดียมีนะครับ นี่เห็นไหมกันน้ำแล้วก็ประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะจ๊ะ โอเค เราจะมาแกะกันเลยนะ ขั้นตอนการแกะก็ง่ายมากนะครับ คือดูซิว่าข้างหลังเขามีอะไรบอกไหม ด้านหลังก็มีพวกเหมือนมอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับ เขียนว่าอะไรหมวกแน่น โครงสร้างเว้าเหมาะสมหมายถึงการออกแบบชนิดที่รู้สึกสะดวกสบายมากใช้เวลานาน จะไม่รู้สึกเหนื่อย อันนี้อาจจะแปลมาจาก จาก Google Translate หรือเปล่าครับ นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเปิดมาดูเลยนะครับ ข้างใน ข้างในก็ไม่มีอะไรมาก มีพลาสติกห่อมาให้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยจะเป็นเจ้าสาย ยู เอส บี Type A นะครับ ซึ่งสามารถเสียบได้แล้วก็ใช้งานได้กับทั้ง Windows แล้วก็ Mac นะครับ หรือทุกคนใช้ระบบปฏิบัติการอะไรใช้ได้หมดนะครับ เดี๋ยวเราแกะมาเลย ผมว่าสำหรับเกมมิ่งเนี่ย น่าจะค่อนข้างที่จะแนะนำนะครับ เพราะว่าคือผมเคยเล่นเกมแล้วแบบคีย์บอร์ดพังบ่อยมาก ฉะนั้นคืออันนี้เนี่ยเป็นตัวตายตัวแทนที่ดีนะครับ แล้วก็เรามาดูปุ่มกดเนี่ยเห็นไหม เสียงโค้งเสียงคลิกเนี่ยแจ่มนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบพิมพ์ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ ฉะนั้นคือเราไม่ต้องไปนั่งติดสติกเกอร์เพิ่มหรือว่านู่นนี่นู่นนี่นะครับ เดี๋ยวดูของส่วนของด้านหลัง ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะดูทนทานเหมาะ คือถ้าถามว่าคุ้มค่ากับราคาไหมผมว่าเกินคุ้มนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในเรื่องของการใช้งานอีกทีหนึ่งว่าพอใช้งานจริงๆแล้วออกมามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็เป็นการ unboxing สั้นๆนะครับ เผื่อเวลาที่ทุกคนจะชอบนะครับ แล้วก็กดไลค์แชร์ subscribe ได้ เราไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของมันเนี่ย ก็ ลองคอมเมนต์มาได้ผมอาจจะทำรีวิวเพิ่มอีกต่างหากนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นคีย์บอร์ดกันน้ำ นะครับ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าการทำงานของมันเป็นยังไงเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ นะครับ แล้วก็วันนี้เสริญเสริญเสริญก็ขอลาไปก่อนนะครับ พวกแก๊งชาวเทคเนี่ย นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบ ก็คอมเมนต์กันมานะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากทุกคน สวัสดีครับ